ขอเช็คอินและ check out ใน คราวเดียวกันเลยนะคะ ก็จะเช็คอินก็ด้วยความขอบคุณก่อนนะคะ ดิฉันก็ได้รู้จักท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ ถิระพันธุ์มา เมื่อกี้พยายามคิดอาจารย์ 10 ปีค่ะ 10 ปีแต่ก็ไม่ได้เจอกันประจำนะคะ ได้ ความกรุณาจากท่านอาจารย์ชัยวัฒน์มาช่วยขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในช่วงแรก ตอนนั้นเราก็ทำงานเรื่องชุมชนนะคะ ก็ประทับใจมากว่า ท่านช่วย เรียกได้ว่า เปิดตาพวกเรานะคะ เปิดใจพวกเราที่ทำงานขับเคลื่อน มาวันนี้นี่ก็ดีใจที่ท่านได้มาช่วยนะคะ เปิดเรียกได้ว่าโลกทัศน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กระบวนการต่างๆนะคะ กระบวนการต่างๆ รวมถึงวิธีคิด วิธีจะเอาไปปฏิบัตินะคะต่างๆ ซึ่งเห็นว่าตรงนี้สำคัญ โลกทุกวันนี้ เน้นเรื่อง process เน้นเรื่องกระบวนการ ซึ่งตอนนี้ภาคการศึกษาของเราก็พูดกันเรื่อง process มากขึ้นนะคะ อันนี้ก็ขอเช็คอินตรงนี้ก่อนนะคะ กับพวกเราเองเนี่ยนะคะ ก็อันนี้ไป check out ละนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวอาจารย์เองมาร่วมนะคะ ได้มีโอกาสต้องพูดว่าได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ให้มาร่วม ทำงานเกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ปีนี้ปีที่ 12 พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานปี 42 ก็เป็นปีที่ตัวเองก็ มาร่วมรับผิดชอบนะคะ 12 ปีที่ ได้มีโอกาสนะคะ รับใช้ ถวายงานด้วยแล้วก็รับใช้สังคมโดยรวมเกี่ยวกับเรื่องนี้มานะคะ แต่ถ้าพูดเรื่องการศึกษาจริงๆเนี่ย เราเริ่มกันจริงๆก็ปี 47 นะคะ ตั้งแต่เรามีอนุการขับเคลื่อน ทั้งที่ประการศึกษาก็ได้เอาเข้าหลักสูตรตั้งแต่ 44 แต่ว่าในภาคของ สภาพัฒน์เองหรือสำนักงานทรัพย์สินเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มาร่วมอะไรกันจนกระทั่งปี 47-48 ที่เราได้เริ่มมีการประกวดความเรียนบ้างนะคะ แล้วก็ได้มีการประกวดสื่อกับสมศบ้าง จนกระทั่งสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยได้ลงมาเล่นเต็มตัวในการขับเคลื่อนในปี 48 แล้วก็มาชักชวนนะคะไทยพาณิชย์ก่อน แล้วก็มาเป็นสยามกัมมาจลเนี่ยมาร่วมกับพวกเราตั้งแต่ปี 49 ประวัติก็ความเป็นมาเป็นแบบนั้น หลังจากที่ได้ขับเคลื่อนมาระยะหนึ่งนะคะ ผู้ใหญ่ก็ถามว่า เธอคิดว่าจะเริ่มเห็นผลสักกี่ปี ก็ได้กราบเรียนท่านไปด้วยความ รู้สึกคร่าวๆของตัวเองนะคะว่าหนูขอเวลา 12 ปีนะคะ ตอนนั้น 12 ปีนับจาก 48 เนี่ยยังมีเวลาอยู่สำหรับภาคการศึกษา แต่ในภาคโดยรวมของการขับเคลื่อน 12 ปี ขณะนี้ก็มีคณะทำงานกำลังประมวลนะคะ ประมวลงานกันอยู่เพื่อทูลเกล้าถวาย พอเปิดพระอบมาแล้วเนี่ย เราก็พบว่ากลายเป็นภาคการศึกษา ที่มีผลงานเชิงประจักษ์ ที่พอจะ ทำให้พระองค์ท่านเนี่ย ได้พอมีกำลังพระราชฤทัยบ้าง อันนี้ก็เรียนให้ทราบโดยตรงนะคะ หลังจากที่เปิดพระอบมา 12 ปี ต่างฝ่ายต่างภาคส่วนแยกย้ายกันไปขับเคลื่อน อันนี้ก็มาจากพวกเราทุกคนไม่ได้มาจากใคร นะคะ ไม่ได้มาจากใคร ผลทั้งหมดไม่ใช่ของอาจารย์ปรียนุชเลยนะคะ อาจารย์เพียงแค่มาสนับสนุนส่งเสริมกระตุ้น แล้วก็ เปิดวงต่างๆให้พวกเรานะคะ ได้ใช้ศักยภาพ ได้ใช้ความศรัทธา ที่เรามีต่อแผ่นดินเนี่ย มารวมพลังรวมใจกัน เวลาคนเข้ามาถามว่า เรามาถึงวันนี้เราทำงานกันอย่างไร อาจารย์บอกเสมอเลยว่า จากพวกเราทุกคนทั้งกำลังใจทั้งกำลังกาย แล้วก็สำคัญยิ่งคือความศรัทธานะคะ ต่อพระเจ้าอยู่หัวเอง แล้วก็ต่อเศรษฐกิจพอเพียง นะคะ ท่านผู้บริหารหลายท่านมาบอกอาจารย์ว่า ผมดีใจที่เลือกเส้นทางนี้ วันนี้ผมเห็นผล คำพูดนี้แปลว่าตอนแรกเรายังไม่ค่อยมั่นใจกัน ก็ต้องพิสูจน์ ทุกอย่างต้องพิสูจน์ ใช้เวลาใช้การกระทำ นับจากปี 48 วันนี้มาปี 54 ก็ถือว่า 8-9 ปี ตัวอาจารย์เองก็อีก 2-3 ปีข้างหน้า ตัวเองก็ต้องมีคำตอบ ว่าที่เคยขอผู้ใหญ่ไว้ว่าอีก12 ปีจะเห็นผลนั้น จะเห็นผลอย่างไร พวกเรามุ่งไปที่เด็ก แต่อาจารย์จริงๆ อาจารย์บอกว่า อาจารย์มุ่งที่ตัวพวกเราเองแหละ กำลังใจที่ สำคัญมากที่เราได้ อาจารย์เชื่อว่าเนี่ยนะคะ ท่านผู้บริหารเอง คุณครูเองก็จะคิดเหมือนอาจารย์คือ เวลาเราเห็นการเปลี่ยนแปลง ในตัวคน ในตัวเราเอง ในตัวคนรอบข้าง ในตัวลูกศิษย์ของเรา ในตัวผู้ปกครอง ในตัวชุมชน อาจารย์ว่านั่นคือกำลังใจของการขับเคลื่อน พวกเราที่นี่ เรื่องอื่นๆที่จะตามมาจากผลงาน อาจจะว่าเป็นเรื่องรอง แต่จริงๆเรามีความสุข เมื่อเราเห็นการเปลี่ยนแปลง ในตัวเราเอง ในชีวิตเรา ในคนรอบข้างของพวกเราทุกระดับ คุณครูหลายคนนะคะ เวลาเขาพูดบอกอาจารย์ พอหนูทำเรื่องนี้แล้วเนี่ย แต่ก่อนไม่รู้หนูทำไปได้ยังไงชีวิตแบบนั้น พูดแค่นี้เราเข้าใจ ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลง พวกเราเริ่มมีสติ พวกเราเริ่มใช้ปัญญาในทางที่ชอบ อาจารย์ว่าอันนั้นน่ะสำคัญที่สุด นะคะสำคัญที่สุดที่ จะหล่อเลี้ยงพวกเราหล่อเลี้ยงจิตใจ ให้มีความรู้สึกว่า เรากำลังทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะเราทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ในตัวคน คนก็จะไปเปลี่ยนสังคม สังคมก็จะไปเปลี่ยนประเทศ ประเทศก็จะไปเปลี่ยนโลกใบนี้ที่พวกเราอาศัยอยู่ร่วมกัน เพราะฉะนั้น มันเริ่มต้นจากตัวเรา แล้วก็เกิดขึ้นแล้ว ในศูนย์การเรียนรู้ที่พวกท่าน กำลังทำงานอยู่ อย่างจริงจังแล้วก็จริงใจ นะคะ จริงๆอาจารย์พูดในสิ่งที่เชื่อว่าพวกเราก็ทำมาแล้ว คิดกันอยู่ จึงอยากจะพูดว่าก็คิดเหมือนทุกคน นะคะ เราก็เห็นหน้าเห็นตากันมานาน วันนี้ความรู้สึก เวลาเจอกัน ก็อยากจะแลกเปลี่ยนข่าวคราวกันเป็นอะไรยังไงพวกอย่างนี้นะคะ สิ่งที่เขาพูดบนหน้ากระดาษคำว่า network เครือข่ายมันก็เกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่เขาพูดบนกระดาษ COP มันก็เกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่เขาบอกว่า KM มันก็เกิดขึ้นแล้ว แต่พวกเราทุกคนรู้ว่ามันเกิดขึ้นโดยเราไม่เคยศึกษาทฤษฎี แต่เราทำด้วยใจด้วยความเชื่อ ว่าเส้นทางนี้แหละ จะทำให้ประเทศชาติของเรา เจริญก้าวหน้าได้นะคะ อาจารย์ก็คงไม่มีอะไรมาก ขอบคุณพวกเราทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณไปถึงทุกๆคน ที่อยู่ที่โรงเรียน ที่อยู่ที่ชุมชน ขอบคุณทุกๆคนที่ไม่ได้มาด้วย เพราะหลายคนไม่ได้มาติดภารกิจอื่นๆ สำคัญมากๆคือ คุณเปา คุณเอ๋อ คุณแดงนะคะ ที่เชื่อมั่นในเส้นทางนี้ แล้วก็ไม่ย้อท้อ ไม่ท้อถอย นะคะ ไปชักจูงอาจารย์มหาวิทยาลัย ซึ่งมาเริ่มเป็น เรียกได้ว่าเป็นเครือข่ายใหม่ นะคะ ก็มาจิ๊กซอว์ต่อติดกับภาพของพวกเรา นะคะ ให้เป็นภาพที่ สมบูรณ์แล้วก็สวยงามมากขึ้นนะคะ พวกเราก็คงต้องรักษาสุขภาพ เพราะผู้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงไม่รักษาสุขภาพ ทำงานเกินตัวไม่พอเพียงถูกเขาว่าประจำนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรักษาสุขภาพ ต้องรักษาสมดุลในชีวิตนะคะ ก็ยังเรียนให้ทราบว่า เมื่อกี้บอกแล้วนะคะ ขอผู้ใหญ่ 12 ปี ตัวเองก็รู้ว่ามีเวลาอยู่ประมาณ 2-3 ปีที่ต้องสรุปให้ได้ว่าตกลงที่ต่อไปด้วยความคิดลึกๆว่าขอ 12 ปีนั้น ภาคการศึกษาของเรานะคะ จริงๆก็คือปี 56 ที่เราคุยกันไว้แล้วว่า สปส.ก็จะขับเคลื่อน 9999 แห่งนะคะ พวกท่านนี่แหละก็คือ 5% ที่อาจารย์ชัยพัฒน์พูดถึง 5% นี้แหละจะทำให้เกิด 1/4 ก็คือ 10,000 จาก 40,000 โรง เมื่อไหร่เราได้ 1/4 อาจารย์เชื่อว่า 40,000 เป็นเรื่องตามธรรมชาติละจะเกิดขึ้นเองนะคะ ก็ยังต้องสู้กันต่อ ความมุ่งมั่นก็เชื่อว่ายังมีอยู่นะคะ พวกเราก็อยู่อย่างพอเพียงกันต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ